ครับผมสวัสดีครับ ตอนเช้าครับพี่น้องสุกูสุคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มายามร้านนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็คือ ปลายฝนครับปลายฝนต้นหนาว ช่วงนี้หาปลาไหลอย่างเดียวครับ ยังไม่ได้ไปหาอย่างอื่น หาปลาไหลปักเบ็ดครับ ว่าช่วงนี้ปลาไหลยัง กินอาหารอยู่ครับขึ้นมาอยู่ อีกจักพักหนึงมันก็ จะเขาไงเขารู้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ลูกน้องครับลูกน้อง ไอ้แต้มแต้ม มาเป็นหมูครับ มาลุ้นกันเลยครับใส่ไป7หลังครับ7บัง เลาะตีนภูเหรอครับ ใกล้ๆภูเขา เป็นคลองน้ำครับ เป็นสาจากของเองครับ ไฟกั้นน้ำครับ มาลุ้นครับหลังแล้วครับ จะมานบ่ บ่มีครับบ่มี ไม่มีเลย สองบังใส่คู่กันเลยครับ ทำเลนี่เคยหมานครับ น้ำใสๆนี่คือครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว เห็นแล้วหนึ่งลายครับ หลังนี่ต่อมา สองหลังแต่ขอจากหลัง เขาเบิดสองเลยครับ แต่ว่าใหญ่ปานใด ไปรุ่นๆครับ ปลายฝนครับน้ำเริ่มใสแล้ว เหมาะสำหรับพวกจะ หายิงปลาครับ ปลาเริ่มขึ้นมาผิว เหนือน้ำแล้วครับ อีกหลังต่อมาครับ ที่นี่น่าจะเป็นฟอร์ดครับ เป็นฟอร์ดไข่ปลาไหลก็ได้ครับ เป็นปีฟอร์ด ไข่ออกไปแล้วครับลูกออกไปแล้ว เหลือแต่ฟอร์ด หลังนี่หนักตึงนะครับ หนักตึงเลย เหี้ย เขานะเขาแล้ว เขาอยู่เขาอยู่ ผ่าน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  ไม่เติบครับไม่เติบ ตัวนี้แง่เติบแง่เติบ อ๋อนี่เคยมันครับ ใส่คู่เลยบัด ใส่บางลั่นคู่ครับ หลังแรกบ่ได้ครับ เบื้องหลังที่สองครับ นี่นักตึงแล้วครับ แม่นเลยนี่ ผ่านอยู่ครับผ่านยันน้ำใช้ขานี่ผ่านแล้ว แนวไม่เห็นหรอกครับ ผ่าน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  ว้าย ว้า กินเลย บ่เป็นหยังครับ แข็งแรงดี เหลืออีกหลังหนึ่งครับ เข้าไปเลยสามหลัง ลุ้นหลังสุดท้ายครับนี่ ยามมาเลยครับ เหลืออีกตัวใหญ่บ่ได้เทเบิ่งครับ โอ้ย บ่ใหญ่ปานใดครับ บ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ปานใด เข้าสองตัวครับ โอ้ย ไปแล้ว เข้าสองตัว เข้าสองตัวครับ นี่ตัวละรุ่น ว้าว เดี๋ยวบอกบิ๊กๆ เดี๋ยวไปเทลุ้นอยู่บ้านครับ มีบิ๊กๆ อยู่บั้งสองบั้งนะครับ มีสองตัว ตัวเมียครับนี่ ตัวเมีย ปีหน้าก็พอดีวางไข่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวกะว่าจะไปเพาะพันธุ์ต่อครับ เพราะผมเลี้ยงนำครับ กำลังเริ่มเลี้ยง เดี๋ยวไปเทลุ้นให้ชมอยู่เถียงนาครับ <laughs> ลูกน้องมานำ สามสี่ครับ ป่ายางครับ ป่ายางเลยมีคลองน้ำลงมาครับ ด้วยกันเป็นฝายน้ำล้นได้สามจุดครับ ใส่น้ำแร่ เป็นของเจ้าของผมเองครับ ปลูกต้นพร้าว เกษตรผสมครับ กล้วยนี่ยัง เดี๋ยวไปลุ้นปลาไหลกันเลยครับ มาลุ้นชมผลงานครับ ไปยามลันมามื้อเช้านี้ เดี๋ยวจะเทให้ชมครับ ใส่ 10 บั้งครับ เข้าสี่ครับ อู้ครับ สองสามเลยครับบั้งนี่ ตัวอีกบั้งหนึ่งครับ เนี่ยตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ใหญ่เติบ อีกบั้งหนึ่งครับ หนักตึงเลย อู้ สามครับ สาม ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ปานใด นี่แหละครับ ผลงานครับ สอง สี่ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดตัวครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้แหละครับ ในการไปหาปลาไหลดักลันครับ เหยื่อปูผสมหอยเชอรี่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ช่องบ่าวบัณฑิต channel ครับ สวัสดีครับ